รู้จักยูยิตสูกีฬาความหวังเหรียญทองในซีเกม ยูยิตสูคือหนึ่งในศิลปะการป้องกันตัวที่มีมาอย่างช้านาน เดิมทีเป็นศิลปะการป้องกันตัวแบบญี่ปุ่น โดยมีชื่อเดิมว่าจูจูสึ โดยได้รับอิทธิพลมาจากการต่อสู้ในหลักสูตรของซามูไรนะครับ ในยามที่ใช้ร่างกายเป็นอาวุธ ลักษณะการต่อสู้ของจูจูสึในสมัยก่อนนั้นจะขึ้นอยู่กับสำนักต่างๆครับ โดยมากจะมีทั้งการโจมตี การล็อกและก็การทุ่ม อย่างไรก็ตามการต่อสู้แบบจูจูสึนั้นกลับถูกตีตราว่าเป็นศาสตร์ที่มีความรุนแรงและป่าเถื่อน เพราะไม่มีกติกานะครับ สามารถทำอย่างไรก็ได้ในการเอาชนะคู่ต่อสู้ จึงมีบางช่วงเวลาที่ในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นระบุว่าจูจูสึถูกห้ามไม่ให้มีการฝึกและสืบทอดวิชา โดยเฉพาะช่วงหลังจบสงครามครับ ความนิยมก็เสื่อมถอยลงไป จนกระทั่งเบ่งบานอีกครั้งหนึ่งในอีกฟากฝั่งของโลกที่ประเทศบราซิลครับ ในช่วงปี 1904 ถึง 1910 ญี่ปุ่นได้ทำสัญญากับบราซิลด้วยการส่งแรงงานชาวญี่ปุ่นไปเป็นแรงงานที่บราซิล โดยมีคนเดินทางแรกเริ่มจากเมืองโกเบไปถึงซัปโปโรจำนวน 1,000 คนครับ ก่อนที่ในอีก 30 ปีต่อมาเนี่ยจะมีชาวญี่ปุ่นในบราซิลถึง 100,000 คนครับ คนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบุคคลสำคัญในการเผยแพร่ยูยิตสูก็คือมิซึโยะมาเอดะนะครับ ซึ่งเดิมทีเป็นนักยูโดชาวญี่ปุ่น ที่เดินทางมายังประเทศบราซิลในช่วงแรกเริ่มของยุคการเซ็นสัญญาแรงงาน โดยเป้าหมายสำคัญของมาเอดะในครั้งนี้ก็คือการเผยแพร่ศิลปะการต่อสู้ชนิดนี้ด้วยครับ ก่อนเขาจะมีสำนักและมีลูกศิษย์มากมายเกิดขึ้น และที่นั่นเองครับที่ทำให้จูสึกลับมามีชีวิตอีกครั้งจากการเผยแพร่ของชาวญี่ปุ่นในบราซิล และเรียกชื่อใหม่ว่ายูยิตสูหรือบราซิเลียนยูยิตสูนะครับที่รู้จักกันไปในทั่วโลกณเวลานี้ โดยเฉพาะเมื่อศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสานกลายเป็นกีฬาต่อสู้ยอดนิยมแซงหน้าของมวยสากล โลกจึงได้รู้จักยูยิตสูเป็นวงกว้างขึ้นโดยปริยาย ปัจจุบันยูยิตสูนั้นได้รับการดูแลโดยสหพันธ์ยูยิตสูนานาชาตินะครับ โดยจะมีการจัดการแข่งขันทั้งสิ้น 3 ประเภทได้แก่การต่อสู้ fighting ครับ เนวาซ่าเป็นการแข่งขันแบบท่ากดนอนเน้นการจับล็อก และดูโอคือการแสดงศิลปะกระบวนท่าการต่อสู้ โดยยูยิตสูนั้นเป็นกีฬาที่ไม่ได้รับการบรรจุอยู่ในมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่อย่างโอลิมปิกเกมครับ แต่ยูยิตสูก็มีการจัดการแข่งขันในมหกรรมกีฬารองอย่างเวิลด์เกม ซึ่งเป็นมหกรรมกีฬาที่บรรจุกีฬาสากล ที่ไม่ได้มีการจัดการแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกเกมเอาไว้ และทำการแข่งขันด้วยกันทุก 4 ปีครับ เช่นเดียวกับโอลิมปิกเกม สำหรับกติกาการแข่งขันนะครับจะแข่งขันกัน 1 ยกเป็นเวลา 3 นาทีครับยูยิตสูเนี่ยแบ่งใจความหลักๆอยู่ 2 ข้อครับข้อแรกกติกาสำหรับการยืนสู้หรือการเตะต่อย ในการแข่งขันนั้นผู้เล่นจะต้องสวมนวมนะครับสนับแข้งและก็สนับเท้าเพื่อเป็นการป้องกันอาการบาดเจ็บของนักกีฬา การโจมตีด้วยอาวุธหมัดหรือเท้าอนุญาตให้ห่าง 3 นิ้วได้ครับ เช่น ด้านหน้า ใบหู ใบหน้า ท้อง ด้านหลัง แต่หลังจากเอวลงไปไม่อนุญาตให้โจมตีได้นะครับ อาวุธที่ใช้คือหมัดเท้าเท่านั้นครับ จะสังเกตได้ว่าอาวุธทางลำตัวอนุญาตให้โจมตีได้นิดหน่อยครับ แต่ใบหน้าห้ามโดน หากเตะห่าง 3 นิ้วจะได้ 2 คะแนนนะครับ แต่ถ้าเตะแล้วโดนปัดออกแต่ถูกจุดห่างประมาณ 3 นิ้วแล้วจะได้ 1 คะแนน ส่วนอีกแบบคือการได้คะแนนจากการทุ่มครับ การทุ่มนั้นอย่างแรกต้องยืนสู้กันก่อนที่จะทำการทุ่มได้นะครับ จะทุ่มตั้งแต่เริ่มเกมไม่ได้ เมื่อสู้แล้วต่อด้วยทุ่มจะไม่สามารถทำการเตะต่อยได้ ต้องเป็นการทุ่มตลอด จับไปเตะไปไม่ได้นะครับ จะถือว่าฟาวล์ทันที นอกจากนี้เนี่ยยังมีคะแนนจากการจับล็อกครับ ถ้าล็อกคู่แข่งได้เกิน 15 วินาทีจะได้ 2 คะแนนครับ แต่ถ้าอีกฝ่ายแก้ทำได้ก่อนถึง 10 วินาทีก็จะเริ่มนับเวลาใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้านับเวลาแล้วอยู่ในช่วง 10 ถึง 14 วินาที จะนับเป็น 1 คะแนนครับ หลังจากทั่วโลกให้การยอมรับนะครับยูยิตสูก็ถูกบรรจุเข้าแข่งขันในกีฬาซีเกมด้วยครับ โดยมีการจัดการแข่งขันกันครั้งแรกในกีฬาซีเกมครั้งที่ 30 ปี 2019 ที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ครับ จากนั้นในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งถัดมาที่ประเทศเวียดนามเป็นเจ้าภาพนะครับยูยิตสูก็ยังคงถูกบรรจุให้อยู่ในมหกรรมกีฬาแห่งภูมิภาคอาเซียนเช่นเดิมครับ โดยการแข่งขันยูยิตสูในกีฬาซีเกมทั้งสองครั้งที่ผ่านมานั้นจะมีเฉพาะประเภทเนวาซ่าหรือการแข่งขันแบบท่ากดนอนเน้นการจับล็อกเท่านั้นขณะที่ครั้งปัจจุบันที่ซีเกม 2023 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา มีการชิงชัยในประเภทเนวาซ่า ดูโอ และก็โชว์นะครับ โดยเป็นครั้งแรกที่ยูยิตสูในกีฬาซีเกมจะมีการแข่งขันในประเภทดูโอ และก็โชว์นะครับ ด้านการชิงชัยเหรียญรางวัลนั้นจะแบ่งเป็นประเภทเนวาซ่า 7 เหรียญทองครับ ประเภทดูโอ 3 เหรียญทอง และประเภทโชว์ 3 เหรียญทอง รวมทั้งสิ้น 13 เหรียญทอง ซึ่งก็ถือเป็นกีฬาที่ทำให้นักกีฬาไทยสามารถคว้าเหรียญทองแรกในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ได้สำเร็จนะครับ จากประเภทโชว์หญิงครับ โดยสุภาวดีแก้วสะแสนกับกุลสตรีคำสร้อยนะครับเป็นผู้คว้าชัยชนะเหนือเจ้าภาพกัมพูชาได้อย่างน่าชื่นชม ซึ่งกีฬายูยิตสูนี้นับวันจะได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆครับ และหากไทยยังสามารถพัฒนานักกีฬายูยิตสูได้อย่างต่อเนื่อง ในอนาคตนะครับ หากการแข่งขันโอลิมปิกเกมมีการชิงชัยเหรียญทองขึ้นมา กีฬาชนิดนี้เลยครับ จะเป็นความหวังเหรียญทองของทัพนักกีฬาไทยอีกหนึ่งชนิดก็เป็นได้